สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด ศาสนาต่างๆในประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยให้เสรีในการนับถือศาสนานะครับ เพราะศาสนาทุกศาสนาเนี่ยสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับ แล้วก็มีศาสนาพิธีที่ปฏิบัติเพื่อให้ศาสนิกชนเนี่ยแสดงถึงความศรัทธาในศาสนาของตนเองนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะมีศาสนาหลักๆอยู่ห้าศาสนานะครับที่เราจะมาเรียนรู้กัน อันดับแรกครับ ศาสนาพุทธครับ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาสิกข์ครับ ศาสนาที่ห้าเนี่ยนักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ แต่มีผู้นับถืออยู่ในประเทศไทยนะครับ สำหรับศาสนาพุทธเนี่ยจะตัดออกไปเนื่องจากว่าเราได้เรียนเรื่องพุทธประวัติ พุทธสาวกนะครับ ชาดก แล้วก็หลักธรรมคำสอนต่างๆ แล้วก็แนวทางปฏิบัติในทางพุทธศาสนาในบทก่อนๆแล้วนะครับ ซึ่งเราก็รู้รายละเอียดของศาสนานี้มากพอสมควรแล้ว ครูอาทิตย์ก็จะขอเริ่มจากศาสนาอิสลามครับ ศาสนาอิสลามนะครับ เป็นศาสนาหนึ่งของโลกที่เกิดขึ้นที่นครมักกะ หรือบางที่อาจจะใช้คำว่านครเมกะก็ได้นะครับ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนหนึ่งนับถือนะครับ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลามนี้นะครับ มาดูครับ หัวข้อแรกครับ ศาสดาของศาสนาอิสลาม ศาสดาของศาสนาอิสลามคือท่านมูฮัมหมัดครับ ท่านมูฮัมหมัดเป็นชาวอาหรับนะครับ เกิดที่นครมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อปีคริสตศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ประวัติของท่านมีดังนี้ครับ มูฮัมหมัดท่านเป็นคนที่ฝักใฝ่ในศาสนา ท่านมักจะไปบำเพ็ญสมาธิที่ถ้ำฮิรอบนภูเขานูนะครับ ในคืนหนึ่งนั่นเองนะครับ ของเรือนรอมฎอนเนี่ย กราเบียนนะครับ ทูตของพระเจ้าคือพระเจ้าของในศาสนาอิสลามคือพระอัลเลอฮ์นะครับ ได้นำโองการของพระเจ้ามาประทานแก่มูฮัมหมัด ท่านมูฮัมหมัดนั่นเองนะครับ ท่านจึงได้นำคำสอนเหล่านี้มาเผยแผ่จนเกิดเป็นศาสนาอิสลามขึ้น โดยเริ่มแรกเนี่ย ท่านได้ประกาศศาสดา อ่ะขออภัยครับ ประกาศศาสนาอย่างลับๆ คือสอนแก่ญาติและคนใกล้ชิดเป็นเวลาสามปีก่อนนะครับ แล้วเมื่อหลังจากนั้นเนี่ย ท่านจึงเริ่มประกาศศาสนาอย่างเปิดเผยนะครับ ท่านมูฮัมหมัดเผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีนะครับ และสิ้นชีวิตเมื่ออายุ หกสิบสาม ปี มาดูหลักคำสอนของศาสนาอิสลามนะครับ คำสอนของศาสนาอิสลามนะครับได้ถูกบันทึกไว้ ในคัมภีร์ซึ่งมีชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานครับ หลักคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยมีสองประการคือ หลักศรัทธาหกและหลักปฏิบัติห้าประการ มีอะไรบ้างนะครับมาดูต่อเลย อันดับแรกครับหลักศรัทธาหก หนึ่ง ศรัทธาต่ออัลเลาะห์คือพระเจ้านะครับ สอง ศรัทธาต่อเทวทูตคือผู้รับใช้พระเจ้าเป็นคนกลางระหว่างศาสดากับพระเจ้า สาม ศรัทธาต่อคัมภีร์อัลกุรอานครับ สี่ ศรัทธาต่อศาสนทูตคือนบี ผู้ที่นำบทบัญญัติของพระเจ้ามาสั่งสอนแก่ปวงชน ห้า ศรัทธาต่อวันสิ้นโลก หก ครับศรัทธาในกฎ กำหนดสภาวะการของพระเจ้าเช่น การขึ้นและตกของพระอาทิตย์การเกิดพายุ การถือกำเนิดของมนุษย์ ซึ่ง ศาสนาอิสลาม ได้บัญญัติไว้ว่าพระเจ้าได้กำหนดไว้แล้วว่า ไม่สามารถฝ่าฝืนได้ ต่อมาครับหลักปฏิบัติห้าประการครับ หนึ่งคือ การปฏิญาณตนเป็นการยอมรับและศรัทธา และความบริสุทธิ์ใจ คนที่นับถือศาสนาอิสลามต้องกล่าวปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดคือศาสนทูตแห่งพระองค์ นะครับคนที่จะเข้าศาสนาอิสลามจะต้องผ่านพิธีกรรมและกล่าวคำปฏิญาณดังนี้นะครับ สองครับ การละหมาดคือการนมัสการต่อพระเจ้านะครับ นมัสการต่อพระเจ้าคือการสวดมนต์นะครับ ระลึกถึงพระเจ้า ต้องทำวันละห้าเวลาครับคือย่ำรุ่ง กลางวันเย็นพบค่ำและก็กลางคืนนะครับ สาม การถือศีลอดนะครับคือการละเว้นการกินการดื่มการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกเป็นเวลาตลอดหนึ่งเดือนในเดือนรอมฎอนนะครับตามปฏิทินของศาสนาอิสลาม คือตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับเห็นแสงอาทิตย์ยันพระอาทิตย์ตกเนี่ย ห้ามดื่มห้ามกินและห้ามมีเพศสัมพันธ์นะแต่หลังจากพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ย สามารถดื่มกินได้นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเมื่อเข้าสู่ ช่วงเดือนรอมฎอนนะครับก็จะ ไปรับประทานอาหารกันตอนกลางคืนนะแต่กลางวันก็จะไม่รับประทานอาหารกัน สี่ครับการบริจาค ซะกาตคือการบริจาคทรัพย์เพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจผู้บริจาคให้รู้จักเสียสละลดความเห็นแก่ตัวครับ ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์นะครับคือการประกอบศาสนกิจณนครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ชาวมุสลิมระลึกถึงพระเจ้านั่นเอง ศาสนาพิธีของศาสนาอิสลามครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ เรามาดูศาสนสถานของศาสนาอิสลามครับ เราเรียกว่ามัสยิดนั่นเองนะครับ ศาสนพิธีในศาสนาอิสลามนะครับ จะปรากฏอยู่ในหลักปฏิบัติห้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวมุสลิม หมายถึงผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยครับ คำว่ามุสลิมเนี่ย แปลว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ต้องปฏิบัติพิธีที่สำคัญมีดังนี้ครับ หนึ่ง การละหมาดครับ อย่างที่ครูทิศบอกไปละหมาดห้าเวลานะครับผม สอง การถือศีลอดครับ ในเดือนรอมฎอนนั่นเองนะครับ ที่ห้ามดื่มห้ามกินห้ามมีเพศสัมพันธ์ในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกนั่นเอง สาม การประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ เป็นการประกอบศาสนกิจที่นครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย ศาสนาที่สองครับ คือศาสนาคริสต์ครับ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาสำคัญที่คนทั่วโลกส่วนใหญ่นะครับ นับถือเกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ ซึ่งดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยปัจจุบันคือประเทศอิสราเอลนั่นเอง ศาสดาของศาสนาคริสต์ครับ คือใครเอ่ย ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซูนะครับ พระเยซูท่านเป็นชาวยิวนะครับ ท่านเกิดเมื่อคริสตศักราชที่หนึ่ง คริสตศักราชที่หนึ่งเนี่ยเริ่มนับจากที่พระเยซูท่านเกิดนั่นเองนะครับ ที่เมืองเบธเลแฮมนะครับ ประเทศอิสราเอล ประวัติของท่านนะในวัยเด็กเนี่ยท่านเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดและมีความสนใจในเรื่องศาสนา เมื่ออายุ สามสิบ ปีเนี่ยท่านได้พบกับนักบุญโยฮันนะครับ และได้รับศีลล้างบาป หลังจากนั้นท่านได้ประกาศศาสนาใหม่นะครับ คือศาสนาคริสต์ คริสตศาสนิกชนเชื่อว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้านะครับ ที่เสด็จมายังโลกมนุษย์เพื่อช่วยมนุษย์ให้พ้นจากการกระทำบาปนั่นเอง พระเจ้าของศาสนาคริสต์คือพระยะโฮวาครับ พระเยซูเผยแผ่หลักคำสอนเป็นเวลา สาม ปีนะครับ และมีผู้เลื่อมใสศรัทธาและหันมานับถือเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ศาสนาเดิมนี้เริ่มเสื่อมลงนะครับ กลุ่มผู้นำของศาสนาเดิมเนี่ยจึงคิดที่จะกำจัดพระเยซู โดยกล่าวหาว่าพระเยซูคิดก่อกบฏ ในที่สุดพระเยซูจึงถูกจับและถูกประหารชีวิตนะครับ โดยการตรึงบนไม้กางเขนนะครับ เมื่ออายุ สามสิบสาม ปี หลังจากนั้นเนี่ยบรรดาสาวกจึงได้ร่วมกันเผยแผ่หลักคำสอนของพระเยซูต่อไปนะครับ หลักคำสอนของศาสนาคริสต์มีดังนี้ครับ อ่า หลักคำสอนศาสนาคริสต์นะครับ จะถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ ซึ่งเราเรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองนะครับ หลักคำสอนศาสนาคริสต์คือต้องมีศรัทธาต่อพระเยซูนะครับ และจงรักเพื่อนบ้าน เพื่อนเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเอง หลักคำสอนศาสนาคริสต์คือบัญญัติสิบประการ หลักความรักและหลักตรีเอกานุภาพ เราไปดูคำสอนแรกเลยครับ บัญญัติสิบประการได้แก่ หนึ่ง จงนับถือพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว สอง อย่าสร้างรูปเคารพ สาม อย่าออกพระนามของพระเจ้าโดยไม่สมควร สี่ จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ห้า จงนับถือบิดามารดา หก อย่าฆ่าคน เจ็ด อย่าผิดประเวณี แปด อย่าลักทรัพย์ เก้า อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน สิบ อย่าโลภอยากได้สิ่งของของเพื่อนบ้าน หลักตรีอาการุภาพหมายถึงว่าหลักคำสอนที่ระบุว่าพระเจ้ามีพระ มีพระองค์เดียวแต่มีสามบุคคลได้แก่หนึ่งพระบิดาหรือเรียกอย่างว่าพระยะโฮวานะครับอ่ะขออภัยครับ พระบิดาคือพระยะโฮวานั่นเองผู้สร้างโลก และให้กำเนิดชีวิตทุกชีวิตนะครับ สอง พระบุตรหมายถึงพระเยซูครับคือผู้เกิดมาเพื่อไถ่บาปให้แก่มนุษย์ สาม พระจิตครับ คือวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ปรากฏในจิตของมนุษย์คอยกระตุ้นให้มนุษย์ทำความดีนั่นเอง มีพระบิดาพระบุตรและพระจิตนะครับ หลักตรีอาการุภาพ ต่อมาครับคือหลักแห่งความรักครับ หลักคำสอนที่พระเยซูกล่าวไว้ก่อนสิ้นพระชนม์ว่าความรักเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทองและทรัพย์สมบัติใดๆในโลก จงรักพระเจ้ารักครอบครัวรักเพื่อนบ้านและรักเพื่อนมนุษย์แล้วจะได้รับความรักจากโลกนี้เป็นสิ่งตอบแทน ศาสนาพิธีของศาสนาคริสต์ครับ อ่า สถานที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาคริสต์เราเรียกว่าโบสถ์คริสต์นะครับ พิธีกรรมทางศาสนาคริสต์เนี่ยที่สำคัญเนี่ยเราเรียกว่า พิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งมีพิธีสำคัญสำคัญดังนี้นะครับนักเรียน หนึ่ง ศีลล้างบาปหรือพิธีศีลจุ่มครับ เป็นพิธีแรกที่ผู้นับถือศาสนาจะต้องปฏิบัติ จะกระทำเมื่อเป็นทารกหรือ เข้ามานับถือศาสนาคริสต์นั่นเอง สองครับศีลอภัยบาปเป็นพิธีกรรมที่ชาวคริสต์ไปโบสถ์เพื่อสารภาพบาปกับบาทหลวง ซึ่งบาทหลวงเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่ยกบาปให้ ยกบาปนี่คือการให้อภัยต่อบาปนั้นนะครับ สามครับศีลกำลังเป็นพิธีเจิมหน้าผากด้วยน้ำมันนะครับ เพื่อยืนยันถึงความศรัทธาในศาสนาคริสต์ สี่ครับศีลมหาสนิทเป็นพิธีกรรมรับศีลที่ชาวคริสต์จะต้องไปฟังมิสซาในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะครับ โดยชาวคริสต์จะสวดมนต์และรับขนมปังและเหล้าองุ่นนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระกายและพระโลหิตของพระเยซูมารับประทาน ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ขนมปังก็คือพระกายนั่นเองเหมือนเลือดอ่าเหมือนเนื้อนะครับ และเหล้าองุ่นเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพระโลหิต ห้าครับศีลเจิมคนไข้นะครับเป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยหนัก และให้ระลึกถึงพระเจ้าอยู่กับตนและให้กำลังใจที่จะเอาชนะอาการเจ็บป่วย หกครับศีลสมรสเป็นพิธีแต่งงานนะครับโดยมีบาทหลวงและเป็นผู้ประกอบพิธีในโบสถ์ เจ็ดครับศีลบวชเป็นพิธีบวชสำหรับผู้ที่เป็นบาทหลวงนะครับและมีหน้าที่ในการเผยแผ่คำสอนและประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ต่อมาครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยได้มาอยู่คู่สังคมไทยมาตลอดจะเห็นได้จากการประกอบพระราชพิธีต่างๆเช่น พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับก็เป็นพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาศาสนาพราหมณ์ไม่มีนะครับเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดานะครับแต่นับถือเทพเจ้าสามองค์คือ พระพรหมครับเป็นผู้สร้างโลก พระวิษณุหรือพระนารายณ์ครับเป็นผู้ปกป้องโลก พระศิวะ นะครับเป็นผู้ทำลายและขับไล่สิ่งชั่วร้ายนั่นเอง หลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ จะถูกบรรจุไว้ใน คัมภีร์ที่เรียกว่าคัมภีร์พระเวทนะครับมีสามเล่มนะครับ หลักคำสอนศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับได้แก่หลักธรรมสิบประการและหลักอาสมสี่ เราไปเริ่มที่หลักธรรมสิบประการนะครับได้แก่ หนึ่ง ทฤตินะครับคือความพอใจยินดี ในการกระทำโดยปราศจากความโลภ สอง กัสมาคือความอดทนอดกลั้นเพียรพยายามโดยถือความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง สาม ธรรมะครับคือการระงับจิตใจไม่หวั่นไหวตามอารมณ์ได้ง่ายมีสติ สี่ อัสเตยะนะครับ คือการไม่ลักขโมย ห้า เสาจะคือความบริสุทธิ์ทำให้ทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกาย และจิตใจครับ หกครับอินทรียนิคละหะนะครับคือการปราบปรามอินทรีย์ทั้งสิบคือประสาทความรู้สึกนั่นเอง เจ็ดทีครับคือทิฏฐิ คือการมีปัญญานั่นเอง แปดวิทยา คือการที่มีความรู้ที่ลึกซึ้งนะครับเกี่ยวกับปรัชญา เก้าสัตยะ ขออภัยครับสัตยะคือความจริงความซื่อสัตย์ต่อกันไม่ทรยศกันนั่นเอง สิบอโกทะนะครับคือความไม่โกรธ เรามาดูหลักอาสมสี่นะครับเป็นขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนนะครับคือหนึ่งครับพรหมจารีนะครับเป็นขั้นตอนการศึกษาเล่าเรียนนะครับซึ่งเด็กชายที่เกิดในวรรณกษัตริย์นะครับพราหมณ์แพทย์นะครับ ซึ่งในอินเดียเนี่ยแบ่งเป็นสี่วรรณะนะครับเดี๋ยวจะเรียนเพิ่มเติมอ่ะขออภัยสอนเพิ่มเติมให้ในคราวหน้านะครับ ต้องมอบตัวเป็นศิษย์ศึกษากับพระเวทกับพระอาจารย์นะครับ สองคฤหัสถ์ครับเป็นวัย โอ้ครูที่พิมพ์ผิดนะครับเป็นวัยแห่งการครองเรือน คือการประกอบอาชีพและแต่งงานมีครอบครัวนั่นเองนะครับ สามนะครับ วานปรัช ขออภัยครับ วานปัต อ่า วานรัต วานปรัต อ่า ขออภัยครับ อ่านว่าวานปรัตนะครับ เป็นช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรม คือการปฏิบัติธรรมในป่าเพื่อฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ โดยไปเป็นครั้งคราวนะครับ ว่ายังออกมาประกอบอาชีพ และแต่งงานมีครอบครัว สี่ครับ สัญญาสี่นะครับ เป็นช่วงการออกบวชคือการสละชีวิตคฤหัสถ์นะครับ ออกบำเพ็ญเพียรตามหลักศาสนาเพื่อให้บรรลุจุดหมายของชีวิต ต่อมาครับ ศาสนาพิธีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ สถานที่ประกอบศาสนาพิธีเรียกว่าเทวสถานครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ จะมีพิธีกรรมที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง หลักปฏิบัติเกี่ยวกับวรรณะครับ เช่นการแต่งงานอาหารการกินอาชีพที่อยู่ เช่นการห้ามแต่งงานข้ามวรรณะนอกวรรณะกันนะครับ คนต่างวรรณะจะปรุงอาหารให้รับประทานกันไม่ได้ จะต้องประกอบอาชีพตามวรรณะที่กำหนดเท่านั้นนะครับ ห้ามประกอบอาชีพข้ามวรรณะ สองครับ พิธีสังสการนะครับ เป็นพิธีกรรมประจำบ้าน เช่นพิธีตั้งครรภ์ การคลอดบุตร การตั้งชื่อ การโกนผม การแต่งงานนะครับ สามครับ พิธีสลาดนะครับ คือพิธีที่ลูกหลานจะอุทิศ บุญกุศลนะครับ ให้แก่บิดามารดาหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ สี่ครับ พิธีบูชาเทวดา พิธีการจะแตกต่างไปตามวรรณะ เช่น ถ้าเป็นวรรณะสูงๆนะครับ จะมีวิธีการสวดมนต์ภาวนา อาบน้ำเพื่อชำระร่างกายและสังเวยเทวดาทุกวัน คือถวายเครื่องเซ่นเทวดานั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ศาสนาซิกนะครับ หรือศาสนาซิกนะครับ เป็นศาสนาที่เกิดขึ้นใหม่ในประเทศอินเดียนะครับ เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ศาสดาของศาสนาซิกคือ คุรุครับ รวมทั้งหมดมีสิบองค์นะครับ ศาสดาองค์ที่นับว่าสำคัญที่สุดคือคุรุนานักนะครับ คุรุนานักนะครับ ท่านเป็นชาวฮินดูนะครับ อยู่ในวรรณพราหมณ์นะครับ ในวันเด็กเนี่ย ท่านได้สนใจในเรื่องความเป็นมาของศาสนาต่างๆ จนสามารถสนทนากับอาจารย์ศาสนาต่างๆได้เลยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยท่านคุรุนานักเนี่ยได้บำเพ็ญสมาธิอยู่ในป่านะครับ ท่านได้พบกับพระผู้เป็นเจ้าทางจิตนะครับ คือสื่อกันทางจิตนั่นเอง และได้บอกแก่ท่านคุรุนานักว่าเราจะขออยู่กับเจ้า เราจะทำให้เจ้ามีความสงบสุข นะครับ และจะทำให้ทุกคนที่นับถือเราเนี่ยมีความสุขไปด้วย เจ้าจงออกจากที่แห่งนี้ จงไปข้างหน้า นึกถึงเราไว้เป็นนิจ จงเป็นผู้มีเมตตา เป็นผู้สะอาด การกระทำใจให้เป็นสมาธิ ต่อจากนี้เจ้าจงเป็นครูหรือครูของคนทั้งหลาย หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็เดินทางออกจากป่านะครับ ไปยังหมู่บ้านของตนและเริ่มแจกทานแก่คนยากจน ให้ยาและรักษาพยาบาลคนเจ็บนะครับ ท่านคุรุนานักเนี่ยได้ออกเผยแผ่ศาสนาโดยมีชาวฮินดูและชาวมุสลิมนับถือเป็นจำนวนมาก หลังจากศาสดาคุรุนานักแล้วยังมีศาสดาอีกเก้าองค์นะครับ โดยมี ศาสดาคุรุโควินทสิงห์นะครับ เป็นศาสดาองค์สุดท้ายนะครับ ต่อมาเมื่อได้มีการสถาปนาพระมหาคัมภีร์คุรุครันท สาหิบนะครับ เป็นศาสดานะครับ ก็คือนำคัมภีร์นี้เป็นศาสดาแทนนะครับ สิ้นสุดการสืบทอด ศาสดาโดย มนุษย์นะครับ หรือคนในร่างศาสดาในร่างมนุษย์นั่นเองนะครับ ลำดับต่อมานะครับ หลักธรรมคำสอนศาสนาสิกข์ครับ คัมภีร์ศาสนาสิกข์เรียกว่าพระมหาคัมภีร์คุรุคันธสาธิปนะครับ หลักคำสอนศาสนาสิกข์เนี่ยสอนให้ทุกคนดำรงชีวิตอย่างมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ หลักธรรมและแนวคิดดังกล่าวเนี่ยคือ หลักคำสอนในศาสนาซิกข์นะครับ สอนให้ทุกคนดำรงชีวิตอย่างมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ หลักธรรมและแนวคิดดังกล่าวคือ สอนให้รู้จักปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สอง สอนให้เข้าถึงพระเจ้าด้วยการทำความดีละเว้นความชั่ว ความโลภความหลง ความหยิ่งยโส และความเห็นแก่ตัวครับ ต่อมานะครับ นอกจากนี้ชาวซิกข์จะต้องปฏิบัติตนดังต่อไปนี้ครับ พึงระลึกถึงพระนามของพระผู้เป็นเจ้าโดยการสวดมนต์ภาวนา ประกอบอาชีพด้วยความสุจริตประพฤติตนเป็นคนดี สร้างสรรค์สิ่งดีๆแก่สังคม ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะครับ ชาวซิกข์จะส่งเสริมงานประชาชนประชาสงเคราะห์นะครับต่างๆ และต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตน และสังคมส่วนรวมเพื่อความยุติธรรม ศาสนพิธีของศาสนาซิกข์มีดังนี้ครับ อ่าขออภัยครับ มาดูกันก่อนเลย อ่าศาสนสถานเรียกว่าคุรุทวารานะครับ พิธีการที่สำคัญศาสนาซิกข์มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พิธีสังคัตนะครับ เป็นพิธีชุมนุมของผู้ที่นับถือศาสนาซิกข์นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันหมดนะครับ โดยไม่มีใครจะได้รับการยกเว้นนะทุกคนต้องทำงานหมด เช่นต้องตักน้ำเช็ดรองเท้าและทำทุกอย่างด้วยตนเอง สอง พิธีรับคนเข้าสู่ศาสนาคริสต์อ่ะขอศาสนาซิกข์ครับ โดยใช้หลักแห่งความเสมอภาคไม่แบ่งชนชั้นวรรณะนะครับ สามครับ พิธีปาหุ่นนะครับ เป็นพิธีล้างบาปหลังจากที่ผ่านพิธีปาหุ่นแล้วเนี่ย ผู้ชายจะมีชื่อต่อท้ายว่าสิงห์นะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะมีลงชื่อท้ายว่าเกา และจะได้รับกะกะนะครับ หลังจากเสร็จพิธี ทีนี้เรามาดู รายละเอียดคำว่ากะกะนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง กะกะเนี่ยคือสิ่งที่ได้ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ครับ มีห้าประการได้แก่ หนึ่ง เกศาครับผมครับจะไม่ตัดเลยนะครับ ผม ผมเนี่ย นะครับจะรักษาเกศาไว้และถือเป็นการแสดงถึงการดำรงชีพที่สอดคล้องกับความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าครับ สอง กังคาครับคือหวีนั่นเองนะครับสิ่งที่ทำให้จำเป็นในการดูแลรักษาผมให้สะอาดนั่นเองครับ สาม กระฉาครับคือกางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้นที่สวมไว้ด้านในเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามและกระทัดรัดเรียบร้อยนะครับ สี่ครับกะลาครับคือกำไลนั่นเองต้องสวมกำไลข้อมือที่ทำด้วยเหล็กไว้ที่ข้อมือขวานะครับ ห้ากิรปานหรือกิจนั่นเองต้องพกกิจติดตัวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ จะใช้เพื่อปกป้องตนเองและผู้อื่นเท่านั้นนะครับไม่ใช้เป็นอาวุธทำร้ายผู้อื่น หลังจากจบบทนี้แล้วนะครับนักเรียนก็ ทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนตีตารางลงในกระดาษนะครับดึงมาจากสมุดวิชาสังคมครูที่ก็ได้ครับแล้วก็ตีตารางนะครับ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับเลขที่ชั้นเพื่อเวลาครูทิศตรวจให้คะแนนเนี่ย จะได้รู้ว่ากระดาษใบนั้นเป็นของใครนะครับแล้วก็ เขียนว่าใบงานที่สิบเอ็ดนะครับวิชาสังคมศึกษาเรื่องศาสนาต่างๆในประเทศไทยนะครับ เขียนตามนี้นะครับแล้วเวลาตอบครูที่จะยกตัวอย่างศาสนาพุทธนะครับเช่น ศาสนาพุทธศาสนาศาสนาพุทธคือพระพุทธเจ้านั่นเองคัมภีร์ศาสนาคือพระไตรปิฎกนะครับหลักธรรมคำสำสำคัญของศาสนาก็คือโอวาทสามแล้วก็อริยสัจสี่ ศาสนสถานศาสนาพุทธคือ อุโบสถนั่นเองนะครับที่เหลืออีกสี่ศาสนานักเรียนตอบให้ครูอาทิตย์นะครับถ้านักเรียนตี ตารางในกระดาษแล้วก็เขียนตามที่ครูอาทิตย์บอกรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ก็หนังสือเรียนวิชาพุทธศาสนานะครับ ของป หก หน้าที่เจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบเจ็ดครับถ้าทำในสมุดแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนักเรียน อ่าครูที่ทำให้ดูตัวอย่างเขียนวันที่ด้วยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ เอามาแผ่นเดียวเลยครับฉีกมาแผ่นเดียวเขียนให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งที่ครูประจำชั้นเดี๋ยวครูประจำชั้นจะนำส่งที่ครูอาทิตย์เองนะครับ สำหรับวันนี้ เรื่องศาสนาต่างๆในประเทศไทยก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ